สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่382หลิงเอ๋อออกเดินทาง สวีชิงหยิบหมากที่ร่วงหล่นของท่านอาจารย์ขึ้นมาอย่างเงียบๆวางไปบนตำแหน่งที่เดิมมันควรจะถูกวางไว้แล้วเงยหน้ามองอาจารย์ เขาจักรพรรดิพูดเปลี่ยนรูปร่างหน้าตามาเหมือนข้าขอรับ นายท่านเจ็ดเงียบนิ่งหลับตาครุ่นคิด ในใจกลับมีคลื่นลูกใหญ่ซัดโหมเขารู้ว่าลูกศิษย์ของตนคนนี้มีการรับรู้ที่น่าตกใจวันนั้นที่นอกเขาจักรพรรดิพูดเขาก็ได้สัมผัสอย่างชัดเจนแล้ว และยังได้ยินเรื่องทั้งหมดที่เมืองมันคาสวรรค์พ้นพันธะของสวีชิงด้วยระหว่างนั้นได้สัมผัสรับรู้ตราประทับวิญญาณศึกไปเกือบ300ตรา แต่ก็ยังตื่นตะลึงกับคำพูดของสวีชิงอยู่ดีในเมื่อตอนนั้นเขาแค่ให้สวีชิงย้ายเทพองค์หนึ่งไปไว้ในทะเลความรู้สึกเท่านั้นไปสะกดเจตจำนงตั้งมั่นที่เกิดขึ้นในแก่นลมปราณที่ได้จากเคล็ดวิชาพรางมารยาชิงมันคา นี่เหมือนว่าข้าแค่ให้เจ้าสร้างกระท่อมไม้เล็กๆแต่เจ้ากลับสร้างเมืองออกมา จากนั้นยังมาถามข้าอย่างแปลกใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ นายท่านเจ็ดเหนื่อยใจหลังจากเงียบงันอยู่นานก็กระแอมไอเอ่ยอย่างเรียบนิ่ง นั่นคือจิตใจของเจ้าจิตใจของเจ้าแข็งแกร่งย่อมส่งผลถึงวิญญาณทำให้มันถูกเจ้าควบคุมอยู่ภายในเปลี่ยนไปโดยมีเจ้าเป็นต้นกำเนิด ดังนั้นไม่ต้องกังวลไป นี่เป็นขอบเขตประเภทหนึ่งก่อนคือย้ายจากนั้นก็หล่อเลี้ยงวิญญาณจากนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นของของตนแต่ว่าเจ้ายังต้องขยันหมั่นเพียรจะพอใจแค่นี้ไม่ได้เพราะขั้นนี้นั้นง่ายมาก นับแต่โบราณกาลมามีผู้ยิ่งใหญ่มากมายล้วนมีวิธีที่คล้ายกันเช่นนี้หลังจากนึกนิมิตก็ลองเอามาแทนที่นี่ไม่ใช่การชิงร่างแต่เป็นการชิงมันคาแต่เรื่องนี้ยากมากเรื่องพวกนี้สำหรับเจ้าแล้วเป็นจินตนาการรางเลือน เพราะความจริงมันคาของจักรพรรดิพูดไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อใดที่เจ้าสามารถทำให้บนเขาจักรพรรดิพูดมีวัตถุภายนอกเพิ่มขึ้นทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้นได้ถึงจะนับว่า ได้ยินคำพูดนี้ของอาจารย์สวีชิงคล้ายครุ่นคิดนึกถึงสามัญคาสวรรค์พ้นพันธะที่มือทั้งสองข้างของเขาจักรพรรดิพูดในทะเลความรู้สึกจึงพูดขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ ท่านอาจารย์ยังมีกระบองเพิ่มขึ้นมาด้วยกระบองนะเป็นวัตถุภายนอกหรือไม่ดูแล้วเหมือนสมรคาสวรรค์พ้นพันธะเลยขอรับ นายท่านเจ็ดอึ้งไปเล็กน้อยเงียบงันไม่พูดจาในใจเกิดพายุฝนกระหน่ำสวีชิงกังวลเล็กน้อย เจ้าสี่เจ้ามีนิสัยที่ไม่ดีอย่างหนึ่งหลังจากนั้นครู่หนึ่งเสียงของนายท่านเจ็ดก็ค่อนข้างแหบแห้ง ครั้งหน้าพูดอะไรให้จบในทีเดียว สวีชิงกระพริบตาปริบๆพยักหน้า ยังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกนายท่านเจ็ดถามอย่างไม่วางใจ ไม่มีแล้วขอรับอ้อท่านอาจารย์ข้ามีความรู้สึกอย่างหนึ่งเหมือนว่าเขาจักรพรรดิพูดนี้ภายใต้สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเหมือนจะถูกข้ากระตุ้นออกมาได้แต่ตอนนี้ข้ายังทำไม่ได้ท่านอาจารย์มีวิธีหรือไม่ขอรับสวีชิงเอ่ยถามลังเล นายท่านเจ็ดผุดลุกขึ้นพรวดดวงตาฉายประกายวาววับมองสวีชิงอย่างละเอียดในใจของตัวเองตอนนี้ไม่ใช่ลมพายุฝนอีกต่อไปแต่เป็นคลื่นทะเลถาโถม เจ้าหนูนี่คงไม่ใช่จักรพรรดิภูตกลับชาติมาเกิดหรอกกระมังเป็นไปไม่ได้เขาไม่ใช่คนมณฑลรับเสด็จราชันเกิดอยู่ที่ทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณในตัวไม่มีสายเลือดจักรพรรดิพูดก่อนหน้านี้ข้าได้ตรวจสอบจุดนี้แล้ว การสัมผัสรับรู้ของคนคนหนึ่งแข็งแกร่งได้ถึงขั้นนี้เชียวหรือ นี่ข้ารับลูกศิษย์อะไรมากันนี่ หรือจะบอกว่าพรสวรรค์เผ่ามนุษย์ของเขาเกี่ยวพันกับการสัมผัสรับรู้ นายท่านเจ็ดสูดลมหายใจลึกหลังจากสังเกตสีหน้าสงสัยของสวีชิงเขาก็กระแอมออกมาเบาๆรักษาความสงบนิ่งเอาไว้แกล้งเดินกลับไปมาสองสามรอบทำท่าเหมือนที่ลุกขึ้นก็เพื่อจะมองชั้นเมฆที่อยู่บนฟ้าไกลเท่านั้น เจ้าสี่เจ้ามองเมฆบนท้องฟ้า สวีชิงเงยหน้ามองท้องฟ้า เจ้าเห็นรูปร่างของเมฆได้อย่างชัดเจนเป็นกลุ่มๆก้อนๆแต่ความจริงแล้วรูปร่างที่แท้จริงของมันไม่ใช่เช่นนี้พวกมันเกิดจากไอน้ำที่เจอกับความเย็นบนท้องฟ้าจับกลุ่มรวมกันขึ้นมานอกจากนั้นรูปร่างของมันเกิดขึ้นเพราะฝุ่นในอากาศไปจับกับไอน้ำ เขาจักรพรรดิพูดในทะเลความรู้สึกก็คล้ายกับเหตุผลนี้ เจ้าไม่ต้องไปคิดว่าจะโหมทำให้มันปรากฏออกมาข้างนอกให้ความสำคัญกับรูปร่างจักรพรรดิพูดมากเกินไปนี่ไม่ถูกต้อง เจ้าต้องกระจายเขาจักรพรรดิพูดปล่อยกลิ่นอายของมันไปข้างนอกเหมือนไอน้ำเช่นนั้นจากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงของมันหาจุดที่ทำให้มันเคลื่อนไหว จากนั้นก็ใช้ไอพลังประหลาดจับกลุ่มในที่ที่พลังวิญญาณและไอพลังประหลาดเข้มข้นก็ก่อเงาร่างจักรพรรดิพูดได้อีกทั้งเงาร่างนี้ข้าแนะนำว่าให้เจ้าลองเปลี่ยนรูปร่างของมันสักหน่อยแบบนี้คนก็จะจำไม่ได้คิดว่าเป็นเคล็ดวิชาพลังวิเศษของเจ้า นายท่านเจ็ดเอ่ยเนิบหน้าสวีชิงฟังแล้วเหมือนสายฟ้าฟาดผ่านในสมอง คำตอบของท่านอาจารย์ไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายเขามองเมฆบนท้องฟ้าจิตใจก็กระจ่างแจ้งทันที เสี้ยวขณะนี้เหมือนบรรลุแจ่มแจ้งจากความคิดที่แจ่มชัดสวีชิงก็อดที่จะเผยสีหน้าเข้าใจอย่างกระจ่างไม่ได้ยิ่งมีความเคารพเลื่อมใสอย่างมากด้วย สำหรับเขาเหมือนระฆังกังวานดังก้องประดุจบรรลุแล้ว สวีชิงยืนขึ้นโค้งคานว่าอาจารย์ สีหน้าท่าทางของเขาในที่สุดก็ทำให้นายท่านเจ็ดเบิกบานหัวเราะฮ่าฮ่านั่งลงหยิบหมากขึ้นมาอีกครั้งวางไปบนกระดานหมากอย่างสบายอารมณ์ สวีชิงนั่งอยู่ข้างๆอย่างเลื่อมใสหลังจากเดินหมากต่อได้ครู่หนึ่งก็ถามคำถามที่สองของตัวเองออกมา เกี่ยวกับความเกี่ยวพันระหว่างพืชวิญญาณและเทพเจ้า คำถามนี้ทำให้ในดวงตาของนายท่านเจ็ดฉายประกายประหลาดหลังจากเงียบนิ่งอยู่นานก็ค่อยๆเผยความสนใจขึ้นมา หลังจากที่เสี้ยวหน้าเทพเจ้ามาเยือนพืชวิญญาณก็ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ดีกว่าสิ่งมีชีวิตมีเลือดเนื้อจริงๆนั่นแหละ ร่างทดสอบเทพเจ้าร่างนั้นข้าก็ทำการศึกษาค้นคว้ามาโดยตลอดเรื่องที่เจ้าพูดไม่เลวเลยพืชคุณสมบัติเทพนี่เป็นแนวคิดที่เอามาลองดูได้ ศึกษาค้นคว้าเทพเจ้าบางทีพืชวิญญาณคุณสมบัติเทพก็คือกุญแจ การพูดคุยของศิษย์อาจารย์ครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายต่างรู้สึกว่าได้ผลเก็บเกี่ยวมากมายสวีชิงจิตใจเบิกบานมีความสุขนายท่านเจ็ดก็จิตใจเบิกบาน จากนั้นเขาก็ถามเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวกับการทดสอบผู้ครองกระบี่ของสวีชิงสำหรับคำตอบที่ทำให้ได้ประกายแสงหมื่นจ้างของสวีชิงเขาเองก็สงสัยนัก ไอ้ลูกหมาเลี้ยงอาจารย์หัวเราะลั่นสายตาที่มองมาที่สวีชิงยิ่งฉายความชื่นชม ไม่รู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่ตอบอะไรไปทำไมถึงได้แค่จั้งเดียวสวีชิงไม่เข้าใจเลยจริงๆคำตอบของศิษย์พี่เจ้ายังต้องเดาอีกหรือจะต้องยกหยอบปั้นมั่วสั้นแต่ว่าต่อให้ยกหยอบปั้นไม่จริงใจก็ไม่มีทางให้แค่จั้งเดียวนายท่านเจ็ดเบ้ปาก จากความเข้าใจในตัวเขาของข้าเป็นไปได้มากว่าเขาอาจจะยอกว่ามหาจักรพันดิก็คือเทพเจ้าสรุปดูจากคำตอบหมื่นจ้างของเจ้าเขาคือด่ามหาจักรพันดิ สวีชิงกระพริบตาปริบๆเขารู้สึกว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้มาก นอกจากนี้3 เดือนให้หลังเจ้าต้องเดินทางไปยังเขตปกครองผนึกสมุทรพันธมิตรก็มีสาขาย่อยที่นั่นเช่นกัน เขตปกครองของเขตปกครองผนึกสมุทรเป็นศูนย์กลางของเขตปกครองพันธมิตร8สำนักในฐานะที่เป็นขั้วอำนาจสุดยอดในมณฑลรับเสด็จราชันแม้อยู่ในเขตปกครองหนึ่งจะไม่นับเป็นอะไร แต่อย่างไรก็มีคุณสมบัติที่จะสร้างฐานที่มั่นในเขตปกครอง ดังนั้นจะมีสาขาย่อยสาขานี้แม้ในเขตปกครองจะมีฐานะไม่สูงแต่จะอย่างไรก็พวกเจ้าก็มีที่พึ่งพา ดังนั้นครั้งนี้ข้ากับท่านบรรพจารย์ก็ได้วางแผนไว้แล้วเดี๋ยวจะมีคนกลุ่มหนึ่งออกเดินทางไปเมืองหลวงเขตปกครองพร้อมกับเจ้าพวกเขาจะเป็นผู้บำเพ็ญที่ประจำอยู่ที่สำนักสาขาย่อยขณะเดียวกันก็จะมีบรรพจารย์คนหนึ่งไปดูแลจะเป็นผู้ใดตอนนี้ยังไม่ได้กำหนด นอกจากนี้เจ้ายอดเขาลำดับ5ก็ไปด้วยเช่นกันผู้ครองกระบี่ของพันธมิตรครั้งนี้ล้วนมาจากสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเราเช่นนั้นค่ายกลและการส่งข้ามของสาขาย่อยพวกเราก็ได้ต้องสิทธิการควบคุมส่วนหนึ่งมาเช่นกัน สวีชิงพยักหน้าก่อนหน้านี้เขาได้ยินนายกองพูดแต่ไม่ได้ละเอียดเหมือนวันนี้ตอนนี้เข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว แล้วก็นายท่านเจ็ดหยิบมาขึ้นมาหนึ่งเม็ดเงียบนิ่งไปครู่หนึ่ง ด้วยข่าวที่ข้ามีอยู่เขตปกครองของเขตปกครองผนึกสมุทรเปลี่ยนแปลงมาจากของวิเศษเวทต้องห้ามระดับบน หรือขอรับสวีชิงสายตาฉายแววสงสัย ของวิเศษเวทต้องห้ามก็แบ่งระดับชั้นเหมือนกันของวิเศษเวทต้องห้ามในมณฑลรับเสด็จราชันส่วนมากล้วนเป็นระดับล่างพลานุภาพห่างกับระดับบนราวฟ้ากับเหวทว่าวิธีการโคจรพวกมันความจริงแล้วคล้ายกันแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนายท่านเจ็ดเอ่ยราบเรียบ หากเจ้าไม่เข้าใจกฎการโคจรของวิเศษเวทต้องห้ามเช่นนี้เมื่อไปถึงเขตปกครองแล้วด้านความรู้จะได้ไปเล็กน้อย เจ้าสี่จงจำเอาไว้รายละเอียดใดๆก็ตามล้วนส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ทั้งสิ้นจะมองข้ามไม่ได้มีเพียงเตรียมพร้อมสร้างความมั่นใจเท่านั้นจึงจะหาจุดที่แอบซ่อนอำพรางตนไม่ให้คนอื่นหาได้เจอได้และมีเพียงทำเช่นนี้เท่านั้นจึงจะแอบซ่อนอำพรางได้มิดชิดกว่าเดิมถึงจะสามารถสร้างการโจมตีอันถึงแก่ชีวิตในช่วงเวลาสำคัญได้ จิตวิญญาณของยอดเขาลำดับ7อย่าได้ลืม สวีชิงสีหน้าเคร่งขรึมพยักหน้าอย่างหนักแน่น ดังนั้นเมื่อจะเดินทาง3 เดือนหลังจากนี้เช่นนั้น3 เดือนนี้เจ้าก็อย่าอยู่ในสำนักเสียเวลาไปเปล่าๆเจ้าไปสถานที่ที่ของวิเศษเวทต้องห้ามของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเราตั้งอยู่ไปเป็นผู้ควบคุมของวิเศษไปทำความคุ้นเคยกับการโคจรของวิเศษเวทต้องห้าม เช่นนี้แล้วเมื่อเจ้าไปถึงเขตปกครองก็จะไม่ขาดความรู้ด้านของวิเศษเวทต้องห้ามมากนักทำอะไรสะดวกนอกจากนี้ทางศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าจากความสัมพันธ์ของพวกเจ้าข้าก็ไม่พูดมากเจ้าย่อมคอยดูแลเขาอยู่แล้ว สวีชิงลุกขึ้นเอ่ยตอบรับอย่างเคารพนบหน้าอก แต่ว่าข้าต้องเตือนเจ้าในช่วงที่ควบคุมของวิเศษห้ามใช้ของวิเศษเวทต้องห้ามไปมองเสี้ยวหน้าเทพเจ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไปมองไม่ได้ขั้วอำนาจใหญ่ทั้งหลายในมณฑลรับเสด็จราชันมองไม่ได้แล้วก็ใจกลางแดนต้องห้ามก็ไม่ได้เช่นกันทะเลต้องห้ามมองได้บ้างพื้นที่ต้องห้ามมองได้ตามสบายที่อื่นๆยิ่งแล้วแต่ใจเจ้า สวีชิงอึ้งตะลึงเขาคิดถึงลักษณะของของวิเศษเวทต้องห้ามสำนักเจ็ดเนตรโลหิตก็เกิดความคิดเชื่อมโยงบางอย่าง ตอนนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องคิดให้มากเมื่อไปถึงแล้วย่อมจะรู้เองนายท่านเจ็ดวางหมากลงไปเม็ดหนึ่งจบกระดานหมากยิ้มอย่างสุขุม เจ้าสี่ฝีมือการเดินหมากของเจ้าพัฒนาไปไม่น้อยแต่ก็ยังสู้ข้าไม่ได้ สวีชิงได้ยินก็มองไปที่กระดานหมากใบหน้าฉายแววเลื่อมใส ยังเป็นอาจารย์ที่ยอดเยี่ยม นายท่านเจ็ดหัวเราะฮ่าฮ่า และในตอนที่นายท่านเจ็ดมีความสุขเพราะชนะการเดินหมากไกลออกไปนอกมณฑลรับเสด็จราชันบนทะเลต้องห้ามบนท้องฟ้ามีผีร้ายหน้าสีเขียวครามมีเขี้ยวตนหนึ่งกำลังเหยียบเมฆขี่หมอก ผีร้ายตนนี้มีขนาดพันจั้งตัวโตมโหลลานนักดวงตาทั้งสองแดงก่ำบนตัวมีเกล็ดเต็มไปหมดยิ่งมีโซ่มากมายพันรัดตอนนี้กำลังทะยานไปอย่างรวดเร็วพลางสางเสียงคำราม ทุกที่ที่พาดผ่านทะเลต้องห้ามข้างล่างล้วนเกิดคลื่นยักย้ายซัดโหมไปทั่วทั้งสี่ทิศ และที่หัวของผีร้ายมีคนสองคนนั่งอยู่ คนหนึ่งเป็นชายชราชุดคลุมยาวสีเทาเห็นได้ชัดว่าเขาหลังค่อมนิดๆใบหน้าเต็มไปด้วยกระผิวสีเหลืองซีดท่าทางป่วยกระเสาะกระแส ข้างๆเขาเป็นเด็กสาวชุดกระโปรงยาวสีขาวสะอาดอายุประมาณ 16-17 ในขณะที่ดูสะอาดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลาสง่างามใบหน้าก็งดงามไร้ที่ติประดุจมุกเม็ดงามทอประกายหยกชิ้นงามเปล่งแสง คิ้วตายังมีความเป็นเด็กแฝงอยู่รางๆดวงตาทั้งสองแฝงความบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งปลอมปนแม้แต่น้อยประดุจน้ำใสสะอาดทำให้คนเมื่อได้เห็นแล้วเกิดความเมตตาเอ็นดูทำใจทำร้ายไม่ลง ตอนนี้ชายชราคนนั้นกำลังโน้มน้าวแต่ใบหน้าของเด็กสาวค่อยๆมีความไม่พอใจปรากฏขึ้นรู้สึกไม่ยุติธรรมนัก ท่านพ่ออย่างไรข้าก็ยังอยากไปมณฑลรับเสด็จราชันอยู่ดี ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ไปนี่นางหนูพวกเราไปเขตปกครองกันก่อนเจ้าไปรับมรดกที่นั่นจากนั้นเราค่อยไปมณฑลรับเสด็จราชันแบบนี้เจ้าสวีพี่สวีชิงของเจ้าเห็นเจ้าก็จะต้องยิ่งชอบแน่ในเมื่อหลังจากที่เจ้ารับมรดกแล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้น ตาเฒ่าเจ้าของโรงเตี๊ยมบนถนนทองผุดกระแอมเปลี่ยนวิธีโน้มน้าว จริงหรือเจ้าคะหลิงเอ๋ออึ้งตะลึงได้ยินว่าสวีชิงจะยิ่งชอบนางหวั่นไหวนิดๆแน่นอนพ่อไม่โกหกอยู่แล้วตาเฒ่าเจ้าของโรงเตี๊ยมบนถนนทองตกปุปุหลิงเอ๋อลังเลมองไปทางมณฑลรับเสด็จราชันหลังจากคิดๆก็พยักหน้าหงึกๆเต็มแรง ตาเฒ่าเจ้าของโรงเตี๊ยมบนถนนทองเห็นเป็นเช่นนี้ในใจก็โล่งมอกแอบพูดว่านางหนูเอ๋ยพ่อทำก็เพื่อเจ้าตัดขาดกับโลกภายนอกก็เพราะกลัวมีคนบอกร่องรอยข้าไม่มีทางให้เจ้าไปมณฑลรับเสด็จราชันเด็ดขาดข้าจะต้องให้เจ้าเลี่ยงไอ้เด็กเวรนั่นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พ่อทุ่มเทกายใจพลังทั้งหมดเพื่อเจ้าวันหน้าเจ้าก็จะรู้ทุกอย่างล้วนหวังดีกับเจ้าทั้งนั้น แล้วก็เจ้าเด็กเวรนั่นวันหน้าที่ที่เจ้าอยู่ข้าจะไม่มีวันไปเหยียบเด็ดขาดข้าไม่เชื่อหรอกว่าไอ้เด็กเวรนั่นจะมาถึงเขตปกครอง เหือข้าล่วงเกินไม่ได้แต่ข้าเลี่ยงได้
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก